ละครับ สวัสดีครับ ช่องบอยนกเขาใหญ่ครับ วันนี้ผมมาต่อนกครับ
เจ้า 101ครับ
ต่อนกหมายที่ทำงานครับ
หายที่ทำงาน
<laughs> แถวซอยที่ทำงาน บางแคครับ ราชมนตรี10อันนี้ป๋าดุลมาถึงป๋าดุลก็จัดหนึ่งแต้มแรกครับ โอ้กิบปีกกิบกิบเลย เจ้า101ครับ จับตัวหมายมาป๋าเนี่ย
ตัวไม้ตัวไม้ ตัวไม้
เสียงไงคะล้มบ่
งาน
โอ้นี่ครับป๋าดุลได้หนึ่งแต้มครับ
เรียบฟ้าบอก
ผมก็เพิ่งขึ้นนกนะครับ มาเมื่อกี้เจอโลกสวยหนึ่งตัวครับ
<coughs> เดี๋ยวจะกลับไปอัดมันอยู่
<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ต่อนกเลยมาด่ากันแล้ว
เพราะว่า
โอ้ เอาละครับ แต้มแรกครับ
เดี๋ยว
สายเมืองต้องทำใจครับ
ลองให้มันคูดูนะ
ลองพูดดู
ลองคูดู
เนี่ยครับ ต่อหน้าเซเว่นนะครับ เป็นไง สายเมืองของแท้เลย
เซเว่น เดี๋ยวจะรู้ครับวันนี้
<laughs> จัดมาไว้ โอ้ สุดยอดเลยว่ะ ตัวหมายเนาะ
ตัวหมายตัวหมายครับเนี่ยหางไม่มีครับหางไม่มี
โอ้บักหางด้วนยังบ่ โอ้บักหางด้วนตัวนี้
ตัวหมายครับตัวนี้เสียงใหญ่ครับ
ยังไงคารมเล่นบ่
เสียงใหญ่คารม
เสียงใหญ่คารมจัดครับบอก ป๋าดนบอกตัวหมายตามมารอบที่แล้วไม่ได้
ตัวหมาย ปลาแดงอะไรชีเป่า
โอ้ แมนบ่
แม่น ปลาแดงบอกไปจัดให้แนว
<laughs> นี่แหละ ได้ตัวหมายตัวแรกก็คุ้มแล้วครับวันนี้ เปิด
เอาดู 101ลูก
โอ้งามเถอะวะ เนาะ
ครับดูนะครับ
สวยๆตัวนี้ เสียงไงคารมเลยนะ
ครับ
มีขัดมีหนุนมีเปลี่ยน
มีหางสองเส้นครับ หางเหลือสองเส้น
<laughs> โอ้โห เจ้าหางด้วนครับ
101ลูก
101โอ้ยพะเนียดไหมพะเนียดติงคักติงแน่
สารหักสารหัก
เอา
จับไปทำอะไรไปเลี้ยงอ่ะ
เรียง
ใช่ครับ เอาเลย นี่โอ้มีเสียงซอพร้อมเลยเนี่ย แม่รอบจัดตัว101ก็รอบจัดตัว เอาละครับ เอาให้มันได้ใจมันดู งามเลยตัวนี้ เนาะ เอาเอามันแล้วซะ
โอเค
โอเคครับ
จบ
โอ้ได้ตัวไม้ตัวนี้ตาดุลคุ้มแล้ววันนี้กลับดีกว่ามั้งเนี่ย
พอแล้วกลับแล้ว
พอแล้วเหรอ
กลับเข้าบ้านได้แล้ว เดี๋ยวอย่างเดียวแข้งไม่แตกถ้าแข้งแตกสุดยอดเลยนะตัวนี้แข้งไม่แตกครับ
<laughs> โอ้แข่งเก็บกระเทียมด้วยเนี่ยนกกำลังคึกเลยช่วงนี้ เอาละครับ เก็บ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  คักแต่เนาะ101เนี่ย
ตัว เริ่มเลย
แบ่งให้3,500ไม่มีใครอยากได้เนี่ย ไม่ขายซะเลย โอ้ยนอนคือแต่ว่า เอาละครับ เจ้าตัวคารมเข้าหาเจ้า101แล้วครับ โอ้คู่เสียงดีเถอะวะ ว่าหนารอดนะมึงนะ โอ้คู่เสียงหองดีเนาะ เอาละครับ คิดไปเนี่ยแล้วมองคอนแล้ว รอลุ้นอยู่นานแล้วครับ
ลงข้างล่างเยอะ
เอาคือลงข้างล่าง
เพราะท่านเลยขึ้น ลงขึ้น ลงข้างล่างแล้วยังแงนมังก้อน
เออ โดดว่าไว้โดดนะ
เดินค้อนมา
ลุ้นกันยาวๆครับตัวนี้ต้องตามให้ได้ครับตัวนี้ เสร็จแล้วครับ
โอ้ย
<laughs> มาหาผมจนได้ครับ
เอาจนได้
เจ้าเสียงดีครับ พลาดมาทางนี้เรียบร้อยเอาตัวลงมาดูกันครับ นกป่าดุลนะครับ
ไม่ให้นะครับ ตัวนี้ไม่แบ่งใครนะครับ
<laughs>
ก็ตามมานาน
เป็นไงล่ะครับหวานเจี๊ยบ
ตัวนี้ไม่ให้นะครับ
เปลี่ยนกับตัวนั้นได้ไหม
เปลี่ยนได้เลยครับ
เปลี่ยนกับตัวนั้นได้
แลกเปลี่ยนกันครับ
แลกเปลี่ยนกันครับตัวนี้
เพราะว่าตัวนี้ตามมานานครับ
อู้ลายเม็ดคอไหม
ตัวนี้ตามมานานจริงๆครับ
นะครับวันนี้ได้เสียครับได้เสีย
แลกกันกับตัวนั้นก็คารมเหมือนกันครับ
แลกกันกับแต้มแรก โอเคจัดไป
ครับ
เยี่ยมครับ <laughs> เรามาเป็นทีมครับเราไม่สนใจเรื่องนกอยู่แล้ว
แบ่งกันเล่น
มาสนุกมาสนุกแบ่งกันเล่นครับ พดมึงนี่หรอปะ <laughs> ป๋าดุลบอกไม่ให้เลย <laughs> เป็นไงล่ะ
ไม่ให้ครับ
หวงจัดตัวนี้
ตัวนี้
แสดงว่าตามมานานจริงๆ โดดมาเหยียบปั๊บเลยอ่ะควันมันเกเรอยู่เนาะ ยังไงเจอสองทาง นี่
เฮ้ยลูกพอแล้วอย่าโชว์มาก
<laughs> อย่าโชว์มากเดี๋ยวได้ขายแล้วนะ ตัวนี้เป็นนก สายต่อดินนะครับ
เอาลูก จัดมัน
แหมงามเถอะตัวนี้ไหมข้ามดำปีเลย เอาลุย มีอ่างเสย มีครบเซตครับตัวนี้สายดุดัน ครับเก็บนกครับ
ครับ
ตามกันต่อครับ
ดีครับ
ได้คนละหนึ่งแต้มนะครับ งามบ่งามบ่เบิ่งแข่งมา แม่แข่งบักยังไงเลยตัวนี้ แต่พอแมนห่วงกักห่วงแน่ เอาละครับไม่เป็นไรครับ <laughs> ได้ใจครับได้ใจตัวนี้ได้ใจแล้วไปต่อลูกไป
ตัวนี้ ยังไม่ใหญ่เท่าตัวนี้
เอาละครับ เข้าเจ้า101แล้วครับ โอ้นกคู่ดีทุกตัวเลยว่ะแถวนี้ ขึ้นสุดลงสุดครับ
ยกหัวสุดแล้ว
โอ้ตัวนี้เลี้ยงได้เลยปะ
แม่นบ่
คู่แบบนี้ดีสุดๆเลยนก แม่ คือคักขึ้นแน่แต่เอา เห็นความมาละบักคำ เอาขึ้นลงล่ะ
เออถึงมา
โอ้ชิดเลยวะตัวนี้ให้เถอะวะ
มันหัวตาเห็นค้อน
เอาละหันใส่ควันแล้วครับบัดนี้ 90% แล้วโดดแท้ เอาเก็บเลยบัดนี้
บอกแล้ว
เรียบร้อยครับป๋าดุลจัดแต้ม2ครับ101ทำงานอีกแล้วครับ รอดูครับรอดูเนื้อตัว
นกเด็กนกเด็กโอ้ใส่
โอ้แต่งคู่ดีโอ้สอยนี่เป็นตะเลียงเลยป๋า
นกเด็กนกเด็ก
แข่งแดงแป๊ดเลย ครับได้เลี้ยงอีก1ตัวครับ101มาจับตาให้ คึกคักเถอะวะ101ฮะ โอ้ย ออกได้ปะล่ะ ฮะ ขึ้นสุดลงสุดโอ้ลายเม็ดคอคือคักแต่หมอนี่ แต่บ่ค่อยได้ยินเสียงบ่ได้เนาะ มันคายอย่างไรโอ้ติดอันนี้
โอ้มันติด
ตะไคร้
ข้างหลังตะไคร้
พะเนียดกระสิ่ง
วันนี้แต่สิ่งดี
สิ่งคักสิ่งแน่
ปล่อยเลยครับ
โอ้คอดำเปื่อเลยว่ะ นกในเมืองเนาะ คือสกปรกเลย
ว่าอาบน้ำนกว่าอาบน้ำ
ได้นกชำอีก1ตัวครับปลาดุน โยกดี แต่เสียงใดบ่ค่อยได้ยินปานใดมันอยู่ไกลเนาะ
ยังกลาง
เสียงกลางเนาะ กี่กุกกี่กุกไม่รู้นะครับ
นกเด็กอยู่
ครูเก่ง นกเล็กน้อย นกกำลังขึ้นใหม่ แม่ขนแตกซาเลยมีหอดบัวแต้มเอา
เอาบัวแต้มครับ
เบิ่ง มาแล้วครับผมย้ายเสาใหม่ครับ ตอนแรกใส่ตรงนี้ไม่หวงครับ ก็เลยเปลี่ยนฝั่งมาตรงนี้ครับ นะครับแอบอยู่ข้างเสาครับ จะขึ้นมาตีนกต่อหรือเปล่าครับ มาแล้วโอ้เกาะสายกลางครับ <coughs> รถเข้ามาอย่าหนีนะ เดินไปแล้วครับเดินไปแล้วครับ อ้าวกลับคืนอีก ไม่เห็นคอนหรือไงเนี่ย รอลุ้นกันยาวๆครับ สงสัยจะหวงเสาต้นนี้ครับ เจ้าปืนกลหัวปักแล้วครับ รอบนี้มาโดดเหยียบคอ นะครับ เอายังไงดี จะมีช็อตเหยียบสักช็อตหรือเปล่าครับ เอาโดดแล้ว มือสั่นแล้วครับ เห็นคอนไหม มาเหยียบกิ่งไม้แห้งนี่มา เหยียบแล้วครับโอ้โหกดวางพอดีเลย เรียบร้อยแล้วครับ แต้มสอง เจ้าปืนกล จัดแต้มสองแล้วครับ <laughs> นะครับ เจ้าปืนกลผมจัดแต้มสองครับ สายดุดันครับไม่เกรงใจใคร โอ้ยตัวนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้วตัวนี้
ตัวนี้ลาบ
บ่งาม <laughs> โอ้ยปากซบใหญ่เลย แต่แข็งใหญ่ดีขนาดนกในซอยเนี่ย
เนี่ยไม่ได้ขายง่ายๆ
ตัวเดียวทรงคือกันกับตัวของเจ้าเลยนะ
ใส่ข้อดีเนาะ
สอยคอดีตั้งสอตาบ่ดี ปากเนาะ
มันนกมันนั่นคนซื่อ
บ่งาม นกมันทรงนี่ นะครับแต้มสองครับเหมือนกันกับตัวนั้นเดะเลยอ่ะเอาให้มันจิกนั่นดู ปืนกล
ปืนกลลกปืนกล
ได้ซื้อแล้วมึงอ่ะนี่โอ้ยจิกน้อยตาก็ตาน่ะ
อ่างซ่อนคำแรก
มีอ่างเสย โอ้ยนี่ตัวมันน้อยตามันเอา นะครับเจ้าปืนกลสมชื่อครับรัวเป็นชุด นะครับคนละสองแต้มกับป๋าดุลแล้ว
<laughs> คนละซองแต้ม
คนละสองแต้มแล้ว ครับ 11:40 กว่านาทีครับ เมื่อกี้ป๋าดุลได้อีกหนึ่งแต้มครับเมื่อกี้ก็ไม่ได้ทันได้ถ่าย
เดี๋ยวมีคลิปให้ส่งคลิปให้
สรุปคลิป ช่วงเช้าครับ
มีคลิป
ก่อนเที่ยงก็ได้5แต้มครับนก2ต่อครับของป๋าดุลเจ้า101จัด3แต้มครับ กับของผมเจ้าปืนกลจัด2แต้มครับ ได้นกเลี้ยงอยู่คนละตัวอยู่ครับ อีก3ตัวนี้น่าจะเป็นนกหน้าวัดนะครับ <laughs> น่าจะไปปล่อยหน้าวัด
นี่คลิปมัน
ป๋าดุลถ่ายคลิปมาให้ดูอยู่เดี๋ยวลงคลิปด้วย เดี๋ยวพักกินข้าวก่อนครับเดี๋ยวค่อยลุยกันต่อ